สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ร้านรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศกรุ๊ปนะครับ ที่นี่เราขายเฉพาะรถสวยราคาถูกมีบัตรรับประกันไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผมจะมีโปรโมชั่นพิเศษให้สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับผม รถเดิมนะครับให้ดูที่ เม็ดอาร์คโรงงานนะครับผมด้านข้างนี้นะครับนะครับ แล้วก็ดูที่หัวน็อตนะครับ จะต้องไม่มีรอยขันนะครับ ไม่มีวิ่งเพียงแสนกว่าโลเท่านั้นเองนะครับ แสนต้นนะครับ รถปี สองพันสิบหก นะครับ ราคาขาย สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ ทางร้านเรามีบัตรรับประกันนะครับ ให้ทุกคันนะครับ ว่ารถเนี่ยไม่เคยชนไม่เคยคว่ำเดิมนะครับ สวยๆเลยนะครับยางใหม่นะครับกันชนหลังนะครับ ใหม่นะครับ สองจุดสี่ อี นะครับ มาดูที่ประตูบานขวาด้วยนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับสี่บานนะครับครับ มองข้างนะครับ ไฟฟ้านะครับ ปรับข้างก็เป็นไฟฟ้าด้วยนะครับ คันนี้มีความพิเศษตรงที่ว่ามีไฟหน้านะฮะสามารถปรับระดับนะครับผม ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ มีสวิตช์ปรับให้นะครับคันนี้นะครับได้กุญแจสองดอกนะครับ เป็นรีโมทหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็ ธรรมดาหนึ่งดอกนะครับ ในนี้ก็จะมีชิปด้วยนะครับ ถุงลมนิรภัยนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานนะครับ ไม่เคยถูกใช้งานทั้งด้าน ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ รุ่นนี้นะครับ สองจุดสี่ อี ปี สองพันสิบหก ความพิเศษของมันผมอยากนำเสนอตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะ ในนี้มีเขาเรียกว่า ตู้เย็นครับ เปิดรับลมได้เนี่ยนะฮะ เอาเครื่องดื่ม นะครับ เวลาเดินทางไกลนะครับ น้ำนะครับ กาแฟกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใส่เข้าไปได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเก็บความเย็นนะครับ มีความเย็นจากแอร์ เข้ามาด้วยนะครับ ไมล์นะครับผมใช้งานมาเพียง หนึ่งแสน สามร้อยเก้าสิบสาม กิโลเมตรนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ เกียร์ธรรมดามี สวิตช์ปรับ Eco Mode Power Mode นะครับพวงมาลัยนะครับ Multifunction นะครับนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction เร่งเสียงลดเสียงนะครับ ปรับโหมดต่างๆนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธนะครับได้นะครับ รับสายนะครับ วางสายนะครับ หลังคาคันนี้สวยนะครับ ไม่มีรอยเจิมเลยนะครับ หลังคาสวยมากนะครับ เบาะเป็นเบาะผ้านะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ด้านหน้านี่คือ จุดสำคัญนะครับอ่าฝากระโปรงคือจุดแรกนะครับ น็อตไม่ขันไม่ขยับนะครับ น็อตเดิมนะครับ ไล่ขึ้นมาเป็นซีลนะครับ กระโปรงนะฮะ ซีลเดิมนะครับ รูน็อตบางนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แก้มด้านข้างนะครับ เหมือนกันนะครับ มาร์กโรงงานนะครับ อยู่ครบนะครับ อันนี้เป็นเบรก เอ บี เอส นะครับ มาร์กโรงงานอยู่ครบนะครับ อะไหล่เดิมนะครับ หม้อน้ำเดิมนะครับ ทางร้านรับประกันนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุไม่ชนไม่คว่ำนะครับ มีบัตรการันตีให้ มีชนมีคว่ำเรายินดีรับคืน แถมค่าเสียเวลาให้นะครับ สองหมื่น บาทนะครับ ร้านอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ถนนอุบลนะครับ ตรงข้ามวัดหลวงนะครับ มาไม่ถูกก็โทรหาผมได้เลยนะครับ เบอร์โทรอยู่ด้านล่างคลิปนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะครับ จนจบนี่นี่นะฮะ นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ TOYOTA REVO สองจุดสี่ E นะครับ สองจุดสี่ E ปี สองพันสิบหก นะครับ ราคา สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สี่แสนสี่หมื่นแปดพัน บาทนะครับ สำหรับโปรโมชั่นดีๆของเราวันนี้นะครับ ก็คือ ฟรีดาวน์นะครับ ฟรีดาวน์เลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายสักบาทเลยนะครับ นะครับ ไม่ต้องจ่ายสักบาทนะครับ ค่างวดก็ผ่อนเพียง เจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับผม หากสนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนะครับ หรือโทรที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด สอง เก้า สาม สี่ นะครับ หรือติดต่อที่ Facebook Fanpage นะครับ รถยนต์มือสองศรีสะเกษ พงษ์นิเวศกรุ๊ปได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมเทวลิตนะครับ ก็ ขอให้ผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อรับชมรีวิวรถยนต์ครั้งต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ